ไปทำงานไปทำงานไปแฟนมีต
ไปทำ แฟนๆเนี่ยให้การต้อนรับแบบอบอุ่นมากก็ขอบคุณมากๆนะครับเราก็ไปทำงานนะครับแล้วเราก็ได้ได้แวบได้แวบไปเที่ยวด้วยก็ถือว่าเป็นกำไรของพวกเราคือจริงๆผมผมถ่ายไว้สองแบบนะ
เออ
ผมว่าเอ้ยบุ๊กลงอันไหนดีวะบุ๊กบอกลงถอดเสื้อไปเลยขอหน่อยฮะขอหน่อยนานๆไปครั้งแรกเลยดีกว่าได้ไปยุโรปก็เออขอสักนิดเราไปแบบแลนด์มาร์กไหนเนี่ยเอออุ้มกูไหมแล้วก็แบบถ่ายคอนเทนต์เล่นกันอะไรอย่างเงี้ยใช
อ่า อ่า ไป ใช่
่ ก็เขาเป็นคนคิด ไหวฮะไหว
โอ้ไหวอะไรอุ้มอยู่สองวิผ่านกล้องปุ๊บวาง ไปทำงานไปทำงานไปแฟนมีตอ่า
อ่า ไปทำไปแฟนมี
เป็นไงครับ fan meet ครั้งแรกในที่นู่น
โอ้ก็แฟนๆแบบมาจากหลากหลายที่เลยเพราะตรงนั้นแบบเป็นยุโรปอะไรครับก็ไม่ได้มีแค่คนอิตาลีก็แบบมีคนเบลเยียมเยอรมันออสเตรียอังกฤษอะไรก็คือแบบมาจากหลากหลายที่เลยแล้วก็แฟนๆเนี่ยให้การต้อนรับแบบอบอุ่นมากก็ขอบคุณมากๆนะครับอะไรอย่างงี้ใช่แล้วเราเราก็ไปทำงานนะครับแล้วเราก็ได้ได้แวบได้แวบไปเที่ยวด้วยก็ถือว่าเป็นกำไรของพวกเราอะไรอย่างงี้ใช่
อืม อืม ใช
่
นอกจากแฟนๆให้การต้อนรับดีแล้ว อากาศเป็นยังไงบ้างคะ
โหอากาศหนาวกำลังดีเลย
อากาศ
เขาบอกเป็นใจมาก
ครับ
เออ
ใช่คือตอนแรกอะตั้งใจว่า
อากาศกำลังดีครับ
เออ
แบบว่าจะไปเจอหนึ่งองศา
เออ
อ่าแต่สุดสรุปแล้วอะไปเจอประมาณสิบห้าถึงสิบ
เออ
สิบอืมประมาณสิบใช่
อ่าประมาณนั้น ใช่ซึ่งซึ่งเขาบอกว่าเราโชคดีมากนะจริงๆมันมันเป็นอากาศที่เที่ยวกำลังสนุกอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อ่าใช่ครับ
ซึ่งคุณสองคนก็ทำการบ้านไปอย่างดีมาก เรื่องเสื้อเสื้อผ้าหน้าผม
โอ้โหบุ๊กทำก่อนนั้นนั้นสองอาทิตย์แล้วฮะใช่ใช่
อ่า
ยังไงไปบ้างขนไปกี่ชุดคุณบุ๊ก
บุ๊กขนไปสี่ให้ฟอสยืมไปหนึ่ง
เออ อ่า
อ่าใช่
แฟชั่นเซ็ตครบไหมที่เราเตรียมไป
นะครับ
แฟชั่นเซ็ตครบไหมที่เราเตรียมไป
ครบครับครบครบครบอ่า
อ่า
บอสเตรียมไปกี่ชุดครับ
ผมเอาไปสี่สี่สี่ชุดเหมือนกันครับแล้วยืมบุ๊กชุดหนึ่งเลยผมแบบว่า one one day miracle
แต่เหมือนสุดท้ายคุณก็ไม่ได้ใช้เพราะคุณก็ต้องถอดที่ระเบียง
อ๋
เออ
เออ
อ
ยังไงครับมันมันท้าลมหนาวอากาศมันไม่หนาวเหรอ
เออยังไงครับ
มันร้อนมันร้อน
คะ
ขอหน่อย
อยาก
มันร้อน
อยากทำ mission ใช่ไหม
เออ
ขอหน่อยฮะขอหน่อยนานๆไปครั้งแรกเลยดีกว่าได้ไปยุโรปก็เออขอสักนิดนึงละวะอะไรเออ
อ่า เขามี reference ในหัวไง
คือต้องทำตามธรรมเนียมเหรอครับว่าแบบใครไปยุโรปคุณจะต้องแบบถอดเสื้อที่ระเบียง
อ่าริมระเบียงมุม
เออ ระเบียงแบบนั้นมันไม่มีในไทยอย่างเงี้ยเออ
เออ
เราก็แบบอยากได้แบบประดับไอจีเราสักนิดนึงอะไรอย่าง
เออ
เออคือทำการบ้านไปแล้ว
เงี้ย ใช่ครับ
เออแล้วคุณบุ๊คคุณล่ะคะคุณ
ตอนแรก
ครับ
ไม่มีถอดเสื้อคุณริมระเบียงเหมือนเขาบ้างเหรอ
ปีหน้าแล้วกันครับ
อ่าทำไมปีนี้มันถึงไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ยคุณ
<laughs> ครับเพราะว่า enjoy eating ไปหน่อยฮะ
แต่คุณ
เออ
อ่า
ก็ฟิตหุ่นตลอดเวลานะ
ไม่นะเออคุณก็ฟอร์มเยอะอยู่นะเพราะว่าดูจากสตอรี่ story
ไม่ เรียกว่า ฮะอะไร
เปล่า
<laughs> อะไรอะไรติดคอ
มันคล่องคอแล้วมันแรปมากมันไม่แบ่งให้เรา
เอาหมายถึงเขาเออแล้วหมายถึง
เออ
แต่
ว่า
เออ
คุณก็ฟิ ดูตลอดเวลาเลยคุณบุ๊ค
หรอ
เออ
บุ๊กส่วนมากแบบว่าจะฟิตสามเว้นเว้นหนึ่งเดือนอะไรอย่างงี้มากกว่า
อ่
เออ
เออใช่ก็เลยแบบ
า
หุ่นอาจจะยังไม่ดีขนาดนั้น
เออ
อ่า
ก็เลยหลีกทางให้คุณฟอร์ดไป
ฟอสก่อนฟ
อ่าฟอร์ด
ตอนแรกถามแล้วว่าคือจริงๆผมผมถ่ายไว้สองแบบนะ
อส เออ
ผมบอกเอ้ยบุ๊กลงอันไหนดีวะ
อ่า อืม
บุ๊กบอกลงถอดเสื้อไปเลย
เออ
เสื้อกล้ามมันเก็บไว้
เออ ไม่ประเด็นคือใครถ่ายให้
<laughs> ว่าบุ๊กถ่าย
ถ่าย
อ้
ให้เออ
กันเอง
าว
รูป รูปรูปเขาผมก็ถ่าย
อาชีพช่างภาพ
เออ
ใช่ใช่
หล่อ
เออ ก็คือทั้งต้องต้องถ่ายแล้วก็ทั้งสกรีนด้วยว่าลงได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ อ่าก็ถามเขาเลยว่าไหนดีกว่ากันอะไรเงี้ยเขาก็เออเขาบอกเลือกให้ก็เออลงอันนั้น
เออ
คุณบุ๊กยากไหมคะกับการที่เป็นช่างภาพให้กับคุณฟอร์ดเออ
แหละ
การบีบบีบงานบีบงาน
ไม่ยากไม่ยากจริงๆแบบประจริงๆแถบแถบนู้นอ่ะประเทศเขาแสงสวยอยู่แล้วอ่าใช่มัน
อ่า
เออ
ก็ถ่ายง่ายครับ
อ่า
จริงๆถ่ายอะไรก็สวยอะเอาจริงๆไปโรมครั้งเนี้ย
อ่า เราไม่ชินไงเราไม่เคยเห็นอะไรแบบนั้น
หรือว่า หรือว่าในแบบดีด้วยหรือเปล่าคุณเออ
เออในแบบดีหรือเปล่า
นี่สมองไหลกันปะเนี่ย
อ้า ไม่ประเด็นคือ
อาจจะชงเข้าให้ได้เลยนะเนี่ย
เอาดีเป็นเป็นที่ในแบบหรือเปล่า
เออเป็นเป็นที่ในแบบหรือเปล่ามันอะ
อันนั้นแน่นอนอยู่แล้ว
อ่
เอ
เออ
า
อ
เขาหล่ออยู่แล้วอ่ะ
เออของเราก็ต้องดีประมาณนึงเออไม่งั้น
เออ
ไม่ต้องทำ
ถอดก็อาจจะ drop ได้อ่า
เออไม่ต้องถามปุ๊บอีกแบบหนึ่งที่ถ่ายไปสองแบบใช่ป่ะอีกแบบหนึ่งที่ถ่ายก็คือยังไงอ่ะ
อ่า อันนี้มันเลิศกว่าไง
เอ
อ่า
เออ
อ
อีกแบบ
ถอดถอด อันนี้มันเลิศกว่า
ใส่อีกแบบใส่เสื้อกล้ามอะไรเงี้ยเออผมบอกให้ถอดไปเลย
เออ ถอดไปเลย
อะไรลบทิ้งลบทิ้งไป
เออครับผมใช
เออ่
บ่นแบบกดหลังกดลงกดหลังอะไรอย่างเงี้ยใน
อ๋อเขาเขาเขา
อ๋อ อ่าขำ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 ใช
ขำๆมันมันไป่คิดคอนเทนต์มา มันบอกว่าเออ
อ่าไป
เราไปแบบแลนด์มาร์กไหนเนี่ยเอออุ้มกูไหมแล้วก็แบบถ่ายคอนเทนต์เล่นกันอะไรอย่างเงี้ย
ว้
เออใช
ใช่
าย
่
ก็เขาเป็นคนคิด ไหวครับไหว
โอ้ไหวอะไรอุ้มอยู่สองวิผ่านกล้องปุ๊บวาง
เออ เออทำไมทำไมถึงคิดคอนเทนต์แบบนี้
ไปไปเห็นมาแล้วเฮ้ยมันน่ารักดีอะไรเงี้ยเออ
เออน่ารักดี
เออครับผม
ใช่ใช่
ก็เหมาะกับคู่ของเราดี
ก็ดีครับก็
ใช่ใช่ใช่
เออ
ดีใช่
ให้อุ้มมาทำด้วย
ไอ้นะครับ
รอบหน้าอุ้มมาทำด้วย
ได้เลยครับผม
เป็นฉันเหนื่อยร้อนร้อนแล้ว
รอบหน้าเป็นคิวของคุณ
เออแผนหน้าแผนหน้า
คุณบุ๊ค คุณบุ๊คแล้วใช่ไหม
อ่า
อ่า
อ่าคุณก็ต้องเป็นตากล้องคุณบุ๊คใช่ไหมคะ
ครับผม
เออ
ได้เดี๋ยวผัดผัดกันถ่ายเดี๋ยวผัดกันถ่ายอะไรเงี้ยเออ
วางคอนเซ็ปต์คร่าวๆไหม เออ อันนี้ถอดบนอันนี้ถอดล่าง
โอ
เฮ้ย
ว้ายจ้ะนักข่าวไปแล้วนักข่าวไปแล้ว
้
เอาแล้วเหมือนยังเรามารีวิวแฟนมีตอิตาลีกันนิดนึงดีกว่า
อ่า
ครับผม
เออ
ก็แฟนแฟนแฟนๆน่ารักมาก
ใช่ใช่
เออแล้วก็แฟนๆก็เหมือนแบบรอรอพวกเรามามาสักพักแล้วเพราะว่า
อืม
ค่ะ
เขาว่าเป็นแฟนซีรีส์ Only Friends เนี่ยก็กระแส Only Friends มันมันดันไปเปิดตลาดบ้านเขาได้ด้วยเราก็แบบดีใจมากๆ
อ่า
อืม
ที่ได้เป็นคู่แรกของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี นะครับซึ่งเราก็ลอง
ครับ
insert ถามเขาแล้วว่าเออถ้าพวกเรามารอบหน้าเนี่ยสองคนเนี่ยอาจจะแบบเหงาไปไหมอ่ะถ้าแบบอยากให้แก๊ง
research
Only Friends มาด้วยไหมอะไรเงี้ยเขาก็แบบกรี๊ดกันลั่นเลยอะไรเงี้ยครับใช่
อืมไปอ้อนๆเขาแหละ
ไปอ้อน
ไป
เออ
เขาใช่ก็เขาก็แบบอยากอยากอยากให้มากันอีกอะไรเงี้ยครับ
อ้อนๆเขาแหละเออคือ ถ้า ใช่ใช่
เออ
ใช่
มีน้ำตาบนเวทีอีกไหมเพราะคู่เราก็ขึ้น แบบเรื่องติดอารมณ์อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ไม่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 ไปนั่งไปนั่งเถียงกันบนเวทีด้วย
หรอ
ครับผมเถียงอะไรไม่รู้ครับเลยเปื่อยเลย
เออไปนั่ง เอ้ยแต่แต่ว่าจริงๆแบบเป็นบรรยากาศที่สนุกมากๆเลยครับจริงๆเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่า สิ่งที่เราคิดไว้ว่าเออวัฒนธรรมยุโรปเขาอาจจะไม่ได้เฮ่เฮ่เฮ่เหมือนบ้านเราอะไรเงี้ยแต่สิ่งที่เราไปเจอคือแบบโอ้โหเขาลุกขึ้นเขาตบมือเขาแบบ
เออ หรอ
อ่า
เออเขาต้องพูดว่าเขาร้องไม่ได้เขาก็พยายามจะร้อง
อืม
ส่วนถ้าเขาร้องได้เขาก็ตะโกนเลยอะไรเงี้ย
อ่า
เออ
อืมใช่ซึ่งแบบ
คือตอนแรกเราเข้าใจว่าแบบคนฝั่งยุโรปอาจจะ privacy ค่อนข้างสูงอะไรเพราะว่า
อ่าใช่
เออ
ไม่รู้อะครับเราเราที่เราได้ยินมาอะไรเงี้ยแต่ว่าโอเคพอมันเป็นงานงานที่เขาตั้งใจมาเป็นแฟนมีตเขาก็แบบจอยสนุกใช
ก็เป็นอย่างนั้น จอยแต่ก็ตอนแรกเราก็มีความแอบเครียดพอสมควรในการก่อนที่จะเตรียมตัวไปถูกต้องปะ
่
เรียกว่าตื่นเต้นดีกว่าอืม
เราก็ เราก็เออเออแฟนๆเขาจะเป็น feel ไหนนะเราก็อยากรู้อะไรเงี้ยเออจะมีใครมาไหมไปเสร็จก็คือมาเต็มเลยแบบเต็มเลยเลยผมก็ตกใจมาก
ใช่ใช่ ใช่ อืม
เห็นเมื่อกี้บอกว่ามี
ใช่
moment เถียงกันบนเวทีด้วยใช่ไหมคุณไป
เออ
จำไม่ได้จำไม่ได้แล้วแล้วไม่มีใครอัดคลิปไว้ด้วยนะจำไม่ได้แล้วเออ
เถียงอะไรยังไง เออ
เถียงอะไรผมผมก็จำไม่ได้เนี่ย
เออจำไม่ได้
เออ
มันเถียงเลื่อยเปื่อยอ่ะ
เออ
เออ
ความสนิทกันอะไรเงี้ยมันแบบเฮ้ยไม่เอาสิเอาแบบนี้ดีกว่าเอาแบบนี้ดีกว่ามันตีกันไหม
ด้วยความที่เรากล้าพูดด้วยแหละพอเราแบบว่า
อืม
เออพอมันเขาเรียกว่าเออความสนิทมันทำให้บางทีเราแบบ บางทีมันก็เถียงกันจริงนะเออคือแบบมันเหมือนเรากล้าพูดทุกอย่างออกไปอะไรเงี้ย
เออ
อืม
เออใช่ใช่
หยุ่มกันบ่อยไหมคู่คุณด้วยความที่มันสนิทกันเราเป็นเพื่อนกันด้วยอย่างเงี้ย
หยุมบ่อยแต่หายง่ายก็แค่แบบ
เออ
อืม
แป๊บๆลืมๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออใช่
อืม
ชอบคิดคนละแบบเฉยๆครับชอบคิด
เออใช่
เออ
คนละแบบ
ส่วนมากใครเป็นคนง้อคุณ
มันมันก็
แบ่งแบ่งกันนะเนาะ
หายเองเหรอหายอัตโนมัติเหรอ
มันก็เออ
เออมันมันไม่
ครับผม มันมันหยุ่มแบบยังไงครับมันก็
เออ
มันหมั่นเคี้ยวเหรอ
ความเชื่อใครความเชื่อมันเนี่ยแล้วเราก็มาโต้วาทีแข่งกัน
อืม
เออแล้วส่วนมากใครชนะ
อ่า ก็ส่วนใหญ่ก็มันก็เป็นผมอ่ะเออ
เอ้ย
เออ
เคยทะเลาะกันแรงแบบว่าแบบไม่คุยกันนานมากสุดกี่วัน
โห
ผมไม่ได้ในวันนะเป็นเดือนนะ
จริงเหรอ
เออ
จริงปะ
เป็นเดือน
นานแล้วนานแล้วนานแล้วเรื่องนี้นานแล้ว
หลายเดือนนะฮะ
แล้วแล้วมันทำให้การทำงานมันยากขึ้นป่ะหรือ
ใช่ใช่ครับ
เออพอแบบว่าไม่คุยกันแบบหลายเดือนอย่างเงี้ยคุณ
ว่ามันมีมีผลไหมอะ
ไม่มีครับเพราะ
อืม
งานเราแยกได้ฮะ
เอ
เออพอเข้า
เรื่องส่วนตัวเราเก็บไว้
อ
พอเข้างานปุ๊บคุณห้าสี่สามสองคุณก็เข้าหน้ากันเลยเหรอเออ
เออ
เออ ตอนนี้ทะเลาะกันอยู่ปะเนี่ย
เออ
ตอนนี้ปะเนี่ยตอน
ทะเลาะกันปะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่
นี้ปะเนี่ย
ไม่มีครับตอนนี้ไม่มีไม่มี
ไม่ไม่ไม่มีไม่มีใช่ใช่ครับ
เออ
ไม่มี
เออ
ไม่ส่วนมากเรื่องที่ทะเลาะกันแบบเป็นเป็นเป็นเรื่องอะไรส่วนใหญ่อะ
มันเป็นแบบว่าถ้าเป็น feel มันก็เหมือนแบบคนทั่วไปที่แบบมันอยู่พอมันทำงานด้วยกันใกล้กันมากก็แบบเรื่องเลื่อยเปื่อยแบบเรื่องเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยครับอะไรอย่างเงี้ยที่เรื่องที่มันแบบหนึ่งรอบสองรอบสามรอบมันยังมีอีกมันก็เลยแบบเราโตแล้วไงเราก็แบบไม่ค่อยอยากจะพูดอะไร
อืม
เคยมานั่งกอดคอปรับความเข้าใจแล้วร้องไห้ด้วยกันไหม
อย่างเงี้ย
เฮ้ยเนี่ยร้องไห้เลย
แล้วกอดคอ
โอ้โหจ้าก้ามึงอะ
จริงเหรอกอดคอ
น้ำตามึงนี่ไหล
ใคร
เนี่ย
อย่างเงี้ย
ใครร้องก่อน
เออ
มันก็ไม่ได้เชิงร้องอะ
ผมว่าฟอสร้องก่อน
ไม่มีไม่มี
โอ้โห
ไม่เคยไม่เคยไม่เคยร้อง
แจแล้วนะแจแล้วนะ
น้ำตาจระเข้ผมอะ
เออ
เอ
ผมไม่เคยร้อง
น้ำตาจระเข้
อ
มีแต่คนเนี้ยกอดคอจะร้องรักกูเปล่าเออ
เอ อ
แสดง
หน้าบุ๊กเหมือนมีอะไรอยากอยากจะ
เออมีอะไรคำพูดบุ๊ก
แก้ไขเออ
ผมมีคลิปด้วยแต่ผมลงไม่ได้
เหนื่อยเถียงอะเอาจริง
แต่ผมเป็นคนมีหลักฐานไงเออเออ
เออ
อ่ะรอบหน้า
เอาสิเอาสิ
ยังไงครับบุ๊กยังไงครับบุ๊กพูดสิ
ฮะ
พูดสิคะ
บุ๊กยอมนะยอมเขายอม
เออ
อุ้
เขายอมเขายอม
ต้องยอมอยู่แล้ว
ยตายโหง
ยอม
ยังไง
ทำไมบุ๊กทำไมบุ๊กชอบยอมยอมเพื่อให้ปัญหามันจบหรือว่ายังไง
เออใช่ใช่คือบางทีมันเถียงเถียงกันเล่นๆอย่างเงี้ยบางทีมันเถียงกันจริงไงเออเราก็เริ่มรู้แกวแล้วว่าเออยอมเขาไปดีกว่าอะไรเงี้ย
กี่ปีแล้วกับมิตรภาพของเราสองคนถึงทุกวันนี้คุณ
เออ
ตอนแรกเข้าใจว่าสิบหก
เออ
อ่า
แต่มันมีไปงานนึงเรามานั่งคิดคำนวณกันจริงๆอะยี่สิบสามครับ
โอ้โห
ใช่คือมันตลกตรงนี้
อนุบาลอนุบาลหนึ่งสามขวบอนุบาลสองสี่ขวบแล้วก็ลบไปเลยไงฮะก็นั่นแหละคือที่รู้จักกันมา
ใช่ ใช่
คือตอนนี้คือรู้ไส้รู้พุงกันหมดแล้วนะคุณสองคนอ่ะ
อ่าใช่ใช่
ใช่รู้รู้มือแล้วรู้มือแล้วใช่
รู้อุ้ยรู้มือแล้วแล้วเขาสู้มือไหม
รู้มือแล้ว
แล้วเขาสู้มือไหม
พี่กินเยอะนะ
อย่านะ
หนูอย่าพูดอะไรเยอะ
อย่าพูดคำแบบนี้ออกมา
กระเทยมันคูณเยอะ
เออ เออไม่แต่กับกอมอยู่กันมาเกินค่อนชีวิตเนาะ
ครับผม อ่าเรียก
แปดสิบแปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ครับ
เออแปดสิบเออแปดสิบสามเปอร์เซ็นต์
อ่า
สามเอาสามเปอร์เซ็นต์มาจากไหน
ตัวเลขเลยอ่ะอายุไงอายุเรียกเรียกมา
มัน เออ เออ
ใช่
อ่ะมาถึงทุกวันนี้คุณประสบความสำเร็จด้วยกันนะคู่คุณอยากจะบอกอะไรที่อยากไม่เคยอยากจะบอกกันด้วย
ดีครับ
โอ้ยไม่บอกตรงนี้ไม่บอกตรงนี้ขอร้อง
โอ้
อยากฟัง
เผื่อมันมีซีเผื่อมันมีซีน้ำตาไงคุณ
ไม่ไม่เอาไม่เอาเขินเขิน ไม่เอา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 
หรออ่ะคุณคุณบุ๊กก็ไม่บอกคุณฟอสอยากจะบอกอะไรเขาไหม
มึงอย่าซ่าอ่า อย่าบังอาจมาเล่นกับพ่ออ่า
เออเออ รักกันจริงไหมเนี่ย รักกันจริงไหมเนี่ยเออ
คอนเทนต์
อ่ะคุณรถอ่ะ
ครับ
เรื่อง
ครับผม อ่ากีฬากีฬา
อ่าก็วันที่ยี่สิบสาม
มือเป็นไงบ้างนิ้วอะไรเงี้ยซ้อมไปถึงไหนแล้ว
อ่า อ่าก็ยี่สิบสามธันวานี้นะครับก็ เอออาการนิ้วซ้นก็เริ่มดีขึ้นแล้วใช่ใช่แต่ว่ายังยังกลับไปซ้อมไม่ได้เพราะว่าแบบเหมือนมันยังกำไม่สุดอะไรเงี้ยบุ๊กก็กลัวว่าแบบถ้าโดนอีกมันจะหนักกว่าเดิมเออใช่ก็เลยต้องพักซ้อมไปก่อนครับ
อืม
ทันทันคิดว่าทันเพราะว่าบุ๊กก็ไปแบบ follow up ตลอดอะไรเงี้ยครับใช่
อืม
เออไม่ได้ดูเลย ใช่ไม่ได้ดูเลยแต่ว่าแต่ว่าทีมทีมสีดำอะครับบาสเกตบอลก็ก็นัดซ้อมกันเรื่อยๆครับใช่แต่ว่าบุ๊กก็อาจจะไม่ได้ไปซ้อมกับเขาอะไรเงี้ยเออก็ขอขอขอจอร์จพักไปก่อนใช่
อืม
หมอบอกว่ามันโซนครับแบบเหมือนเอ็นมันอักเสบใช่แล้วแบบว่าเราก็พยายามใช้ให้น้อยที่สุดอะไรเงี้ยครับใช่
อืม
ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับใช่ใช่
และคิดว่ามันจะทันวันยี่สิบสาม
ทานแหละทานแหละก็ยี่สิบสามทานแหละ
ทันแหละ เออ
เออเพราะ นี่มันก็พอมันกำได้แล้วล่ะครับแต่ว่าถ้าสมมติเราอย่างเงี้ยมันจะเจ็บ
อ่า อืมอืมอืม
อืมใช่ก็
โค้ชไม่ลงสนามครับ
เฮ้ย
ผมศึกษาแทคติกอย่างเดียวอ่าถ้าผมถ้าผมเล่นเดี๋ยวผมเก่งเกิน ให้มันสูสีดีกว่าครับอืมเอาชนะแน่นอนฮะ
เออ เอออ่ะพูดแล้วนะ
ผมเนี่ยแหละครับ
ลงลงอะไรลงกีฬาอะไร
ลงกีฬาอะไรผมก็เก่ง
ชักเขยอ
ดีดลูกแก้ว
เออ
มันไม่ได้กีฬาค่ะแต่ว่าอ่ะไปสนุกแน่นอนเนาะ
ใช่ใช่ครับ
นอกจากกีฬาก็จะมีมินิคอนเสิร์ตใดๆ
อ่ามีมินิ
อ่ามี
ด้วย
คอนเสิร์ตใช่
ในคอนเสิร์ตด้วย
ก็สนุก
ครับใช่มีโชว์ด้วยแบบว่าใครที่มาก็รับรองว่าสนุกแน่นอนไม่ได้แบบไม่ได้มีแค่กีฬาก็มีแบบคอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตแล้วก็มี talk ด้วยอะไรเงี้ยใช่